สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์ทุกท่าน ขอบคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้วันต่อวันด้วยพระคำของพระเจ้านะคะเช้านี้เราจะศึกษาจากพระธรรมปฐมกาลบทที่ 31 ข้อ 1 และข้อ 2 นะคะซึ่งพระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวไว้ว่า ยาโคบได้ยินบรรดาบุตรชายของลาบันพูดว่า ยาโคบแย่งทุกอย่างที่เป็นของพ่อเรา เขาได้ความร่ำรวยทั้งหมดนี้จากสิ่งที่เป็นของพ่อเรา ยาโคบสังเกตดูลาบันเห็นว่าลาบันไม่ดีต่อท่านเหมือนแต่ก่อน พระยาเวห์ตรัสกับยาโคบว่าจงกลับไปยังดินแดนบิดาและญาติพี่น้องของเจ้าเถิดเราจะอยู่กับเจ้า เช้านี้ข้าพเจ้าได้ให้หัวข้อบอกว่า อย่าอิจฉานะคะ จากพระธรรมปฐมกาลตั้งแต่บทที่ 28 ถึง 30 เนี่ยพี่น้องได้กล่าวถึงเรื่องราวของยาโคบที่หนี เอซาวนะซึ่งก่อนหน้านี้เขาได้ โกงเอาสิทธิบุตรหัวปีของเอซาวไปแล้วก็เอซาวก็เกิดความแค้นนะยาโคบก็เลยหนีเอซาวไปอาศัยอยู่กับลุงที่ชื่อว่าลาบันนะครับ ยาโคบได้อาศัยอยู่กับลาบัน ได้ทำงานรับใช้ลาบันเป็นเวลา7 ปีเพื่อจะได้ราเชลซึ่งเป็นลูกของลาบันมาเป็นภรรยานะ แต่ว่าเนื่องจากว่าลาบันเองมีลูกสาว2 คนก็คือเลอาแล้วก็ราเชลนะคะ แต่ว่ายาโคบนั้นชอบราเชลนะคะจึงยอมรับใช้ อยู่ช่วยงาน7 ปีเพื่อจะได้ราเชลนะมาเป็นภรรยาของตน แต่เมื่อครบเวลา7 ปีปรากฏว่าอะไรคะ แทนที่ลาบันจะยกราเชลให้กับยาโคบกลับกลายเป็นเขาต้องยกเลอาให้กับยาโคบก่อน ด้วยให้เหตุผลบอกว่าตามธรรมเนียมเนี่ยพี่จะต้องแต่งงาน ก่อนน้องนะ ไม่ให้น้องแต่งงานกับพี่เพราะฉะนั้นยาโคบก็เลยต้องทำงานอีก7 วันก่อนที่ ลาบันจะยกราเชลให้และหลังจากนั้นยาโคบก็ต้องรับใช้ลาบันอีก7 ปีรวมเวลา14 ปีด้วยกันนะที่ยาโคบได้อยู่ที่นั่น และเมื่อราเชลคลอดโยเซฟซึ่งเป็นบุตรชายคนที่11เนี่ย ยาโคบเองก็อยากที่จะเดินทางกลับไปยังบ้านบิดาของตนเองนะ โดยการที่เขาเองก็ต่อรองค่าจ้างราคาบอกว่าขอเป็นแพะเป็นแกะที่มีจุดด่าง มีจุดดำใช่ไหมนะและเนื่องด้วยสติปัญญาหรือภูมิที่ยาโคบได้ มีการผสมพันธุ์แพะแกะออกมาเป็นจุดด่างจนกระทั่งยาโคบมี สัตว์ต่างๆที่เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นแพะเป็นฝูง อูฐฝูงลาเพิ่มจำนวนทวีคูณมากขึ้นอย่างมากมายนะจนกระทั่งมาถึงบทที่31พระคัมภีร์บอกว่าความมั่งคั่งของยาโคบทำให้ลูกๆของลาบันเกิดความอิจฉานะคะ พวกเขาบอกว่าอะไรคะยาโคบแย่งทุกอย่างของพ่อเราไปเนี่ยเขาได้ความร่ำรวยทั้งหมดนี้จากพ่อจากสิ่งที่เป็นพ่อของเรานะ พวกเขาคิดว่าการที่ยาโคบมาอยู่กับลาบันเป็นการกอบโกยเอาผลประโยชน์จากพ่อจากทรัพย์สมบัติของพ่อที่เขามีอยู่จากครอบครัวของเขาไปไม่เพียงแค่ลูกของยาโคบเท่านั้นที่มีความคิดแบบนี้นะแม้กระทั่งตัวลาบันเองนะตัวลาบันเอง พระคัมภีร์บอกอะไรคะ สิ่งที่ยาโคบสังเกตเห็นนะคงมีพฤติกรรมหรือมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนไปจากชีวิตของลาบันยาโคบสังเกตว่าเห็นลาบันไม่ดีต่อท่านเหมือนแต่ก่อน นั่นกำลังจะบอกว่าความคิดที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นลูกของเขาหรือลาบันมันเริ่มเปลี่ยนแปลงมาแล้วมันไม่เหมือนเดิมมิตรภาพที่ดีหรือการที่เขาเคยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขในสมัยก่อนมันเริ่มเปลี่ยนไปเมื่อเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้ว พระเจ้าก็มีความห่วงใยในตัวยาโคบ พระเจ้าก็เลยบอกยาโคบบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ให้ยาโคบเนี่ยกลับไปยังบ้านเกิดของตัวเองนะแล้วก็ กลับไปยังครอบครัวของตัวเองแล้วก็พระเจ้าไม่ได้บอกแค่ว่ากลับไปนะไปอยู่กับครอบครัวตัวเองไปทำมาหาเลี้ยงชีพของครอบครัวตัวเองแต่พระเจ้าสัญญาว่าพระเจ้าจะอยู่ด้วยกับยาโคบนะพระเจ้าจะทรงช่วยเหลือยาโคบต่อไปนะไม่ต้องกลัวนะนี่คือสิ่งที่พระเจ้าบอก พี่น้องบางครั้งการที่เราเองชื่นชมยินดีกับคนอื่นที่เขาได้ รับตำแหน่งได้รับรางวัล อาจจะเป็นการเรื่องยากและการที่เราเอง มีความยินดีกับคนเหล่านั้นหรือการที่เราไม่ได้ยินดีกับคนเหล่านั้นมันก็เป็นการวัดคุณภาพในชีวิตของเราเองด้วย และพี่น้องการที่เราเองเปรียบเทียบกับคนอื่นมันก็เป็นเรื่องที่อันตรายมากเพราะอะไรคะการที่เราเองเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น มันเป็นการเปิดช่องทางให้ความอิจฉาเข้ามาแทนที่เราจะชื่นชมยินดีแทนที่เราจะอวยพรเขาแทนที่เราจะแสดงความยินดีว่ากลับกลายเป็นว่าเราอิจฉาในสิ่งที่เขาเป็นนะ พระเจ้าของพระเจ้าในพระธรรม2โครินธ์บทที่10ข้อ12ได้กล่าวว่า เราไม่ต้องการที่จะเปรียบเทียบตัวเราเองกับบางคนที่ยกย่องตัวเองแต่เมื่อเขาเอาตัวของเขาเองเป็นเครื่องวัดกันและกันและเอาตัวเปรียบเทียบกันและกันแล้วเขาก็ขาดความเข้าใจพี่น้อง อาจารย์เปาโลกำลังวิพากษ์วิจารณ์ผู้ที่สอนเทียมเท็จว่าสิ่งที่เขาพยายาม พิสูจน์ตัวเองว่าเขาเป็นคนดีโดยการเปรียบเทียบของคนอื่นยกย่องตัวเองว่าเป็นคนดีอย่างนั้นอย่างนี้โดยการวัดกับคนอื่นแทนที่เขาจะวัด กับ มาตรฐานที่พระเจ้าให้เขากลับวัดคนอื่นกับตัวเราเองพี่น้องเมื่อเราเองเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเนี่ย บางครั้ง เราอาจจะเกิดความเย่อหยิ่งจองหองเพราะเราคิดว่าเราเหนือกว่าคนอื่นเราดีกว่าคนอื่นนะพี่น้องเราอย่าไปวิตกกังวลหรือเราอย่าไปอิจฉาคนอื่นว่าเขาประสบความสำเร็จหรือเขามีอะไรที่มากกว่าเราเขามีตำแหน่งที่สูงกว่าเรา เขามีฐานะครอบครัวที่ดีกว่าเรานะ แทนที่เราจะไปกังวลหรือเราไปสนใจกับสิ่งต่างๆเหล่านั้นที่เกิดขึ้นกับชีวิตหนึ่งพี่น้องเราย้อนกลับมาถามตัวเองดีกว่าว่าชีวิตของเราเป็นอย่างที่พระเจ้ามีพระประสงค์หรือเปล่านะชีวิตของเราเป็นอย่างไรนะเราเองมีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าหรือเปล่าเราเองมีชีวิตที่ให้พระเจ้าได้รับพระพรในชีวิตของเราหรือเปล่าหรือเราเองเป็นยังไงเมื่อเราเทียบชีวิตของเรากับพระเยซูคริสต์ว่าเราเป็นยังไงไม่ใช่เทียบชีวิตของเราเองกับคนอื่นพี่น้อง คนที่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเป็นคนที่ทำไมคะเขาจะขาดความเข้าใจ ไม่ใช่เข้าใจไม่ใช่ไม่เข้าใจเฉพาะตัวเขาเองเขายังไม่เข้าใจคนอื่นด้วยเช่นเดียวกัน พี่น้องเราแต่ละคนมีลักษณะที่ไม่เหมือนกันนะมีภารกิจที่พระเจ้ามอบให้แต่ละคนไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นมันไม่เป็นการฉลาดเลยที่เราเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เพราะผลที่เกิดขึ้นอะไรคะ มันจะทำให้เราหนึ่งเราจะดูถูกตัวเองหรือไม่ก็ กลับไปอีกด้านหนึ่งคือเราเกิดความหยิ่งยโสเราคิดว่าตัวเองเหนือกว่าคนอื่นเราคิดว่าตัวเองดีกว่าคนอื่นและหลังจากนั้นเราก็จะดูถูกคนอื่นพี่น้องเพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญที่อยากหนุนใจพี่น้องในเช้าวันนี้คือเราลองมาสำรวจตัวเองพี่น้องเปิดใจของเรา ให้เรารับรู้ว่าพระเจ้าสอนอะไรเราในวันนี้แล้วเราควรทำอย่างไรเรามีแล้วก็เราสำรวจชีวิตของเราเองว่าเรามีอะไรที่ยังบกพร่องพี่น้องเรามีอะไรที่เรายังต้องปรับปรุงเรามีอะไรที่ยังเราต้องพัฒนามากยิ่งขึ้น พี่น้องถ้าเราพบว่าสิ่งไหนที่เราทำดีแล้วเราขอบคุณพระเจ้า เราขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าให้สิ่งต่างๆเหล่านั้นในชีวิตของเราเลย แล้วเราก็ทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นต่อไปเพิ่มพูนและพัฒนาขึ้นเพื่อให้สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันเป็นประโยชน์เป็นพระพรในชีวิตของเราไม่ใช่เฉพาะชีวิตของเราเท่านั้นแต่จะเป็นพระพรต่อชีวิตของคนอื่น และถ้าเราพบสิ่งที่เราบกพร่องในชีวิตของเราให้เราอธิษฐานสารภาพกับพระเจ้าขอพึ่งพิงในพระคุณและความรักของพระเจ้าเพื่อการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราให้ชีวิตของเราเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์มากยิ่งขึ้นพี่น้อง อย่าอิจฉาสิ่งที่คนอื่นมีนะคะอย่าอิจฉาพระพรที่คนอื่นได้รับ เพราะว่าพระเจ้าก็ปรารถนาที่จะ ประทานพระพรเหล่านั้นให้กับชีวิตของเราได้เพราะฉะนั้นการอิจฉาอาจจะนำมาซึ่งหลายสิ่งหลายอย่างที่ มันอาจจะทำให้เราขาดพระพร ทำให้พระพรของพระเจ้าที่ให้กับเรานั้นมันสะดุดหรือมันขาดลงไปได้พี่น้องเพราะฉะนั้นขอหนุนใจเราทั้งหลาย ให้เราชื่นชมยินดีในสิ่งที่เรามีนะที่พระเจ้าประทานให้กับเราทำมันดียิ่งขึ้นไปดียิ่งขึ้นไปถ้าสิ่งไหนที่มันยังบกพร่องที่มันยังอ่อนแอขอพระเจ้าเสริมกำลังเราทั้งหลายเพื่อที่เราจะมีการพัฒนามากยิ่งขึ้นขอหนุนใจพี่น้องในเช้าวันนี้นะคะให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันค่ะ ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่ประทานพระพร และสิ่งอันดีมาถึงชีวิตของข้าพระองค์หลายเสมอเราขอบคุณพระองค์ ขออย่าให้เราเป็นคนที่อิจฉาในสิ่งที่คนอื่นมีเพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นไม่ได้นำมาซึ่งพระพรในชีวิตของข้าพระองค์หลายแต่อาจจะทำให้เราทั้งหลาย เกิดความเย่อหยิ่งเกิดความจองหองหรือแม้กระทั่งการที่เราเองดูหมิ่นคนอื่นก็แต่พระเจ้าแต่ขอให้เราชื่นชมยินดีในพระพรที่คนอื่นได้รับและเช่นเดียวกันเราเองจะชื่นชมยินดีในสิ่งที่พระเจ้าประทานให้เช่นเดียวกันเราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องนะคะ